ดูสิ น้องนาซ่านอนจะตกเก้าอี้อยู่แล้ว ต้องจัดเก้าอี้พิเศษมาให้หนึ่งตัว เก้าอี้ก็แม่นั่งแล้วขาหักไปเลย ต้องเอา ขามาดามยังไม่ได้ทาน้ำมันเลยเนี่ย ท่านหยิบตัวนี้มา <laughs> เพิ่งจะสังเกต ไม้คนละสีกันเลย นะ ไม้ไม่ได้ทาน้ำมัน <laughs> เก้าอี้ นอนตรงกลางก็ไม่นอนนะเนี่ย ดูดิ มานอนซะริมจะตกเนี่ย ชอบนอนห้อยขาแบบเนี้ย น้องนาซ่านี่ยังไงนะ นอนขาห้อยออกมา นี่ เห็นไหมเนี่ย นอนขาห้อยออกมา แต่ได้อยู่ข้างใน ดูดิ น้องนาซ่า ดูดิ เดี๋ยวดูขานะ เออ ทำไมมีสองสามขา อ้าว หางนั่นเอง หางคนละสีกันเลย หางดำ ลายเทา เห็นไหม หางคนละสีกันเลย สังเกตดูสิ เพิ่งจะสังเกตเนี่ย หาง หางเป็นสีนี้ เป็นหางด้านใน แต่ด้านนอกเนี่ยเป็นสี สีออกเขียวแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยนอนกระดิกหาง ทำไมนอนหลับตานะ แต่กระดิกหาง ร้ายมากเลยหนูเนี่ย อือหือ ดูชมหุ่นของหนูบ้างนะคะ หุ่นหนูสวยไหมคะ ดูสิคะ อือหือ หาไว้ต่างหากนะนะนะแอบลืมตาดู มีการแอบลืมตาดูด้วยนะ ดูหน้าผากหนูสิคะ มีอักษรตัว เอ็ม ชัดไหมคะ ดูกัน เห็นไหมคะ คือมันนี่ค่ะ หน้าผากหนูเป็นมันนี่นะคะ หน้าหนูหน้าเงินค่ะ <laughs> หน้ามันนี่นะคะ หนูหน้าเงิน เอา ลืมตาเลยเนี่ย กำลังจะแอบส่องแล้วหน่อย อ้าว ง่วงจังเลย นอนไป นะ หิวแล้วเหรอ หนูกินไปแล้วไงคะ ปลาทูหนูกินไปแล้ว อืม อือหือ ดูแขนก็สินอนเรียบร้อยไหมคะเนี่ย นอนพับขาไปข้างหนึ่ง นอนใบ้หวยเหรอคะเนี่ย พับขาไปเนี่ย นิ้วนี้มีห้าเล็บนะ อืม น้องนาซ่านอนใบ้หวยนะคะ ดูให้ดี โอ้โห ดูสิ นอนเกือบตกแล้วค่ะ จะหล่นไหมเนี่ย น้องนาซ่านอนจะตกไหมคะ ตกเก้าอี้เปล่าคะ หืม นอนตกเก้าอี้ไหมคะเนี่ย หืม โอ้โห ดูนอนดิ นอนน่ารักดีค่ะ ใครจะเอาไปเลี้ยงดู น้องนาซ่านอนสบายเลยนะ ชอบนอนบนที่สูง ใช่ไหม อ่าอ่าจะลุกละจะลุกละ นอนไปนอนไป อือหือ ลุกแล้วลุกแล้ว พอเห็นกล้องไม่ได้เลยเนี่ย เห็นกล้องจะต้องลุก เห็นไหมปลายหางเป็นสีนี้ คนละสีกัน อือหือใส่กระพวนสวย <laughs> ใส่กระพวนสวยเลย แม่ซื้อให้เหรอคะ อาคุงแม่ซื้อให้น้องนาซ่าเหรอคะ กระพวนหนูสวยมากเลย หืม ใช่น้องนาซ่าเปล่าเนี่ย คงสวย น้องนาซ่าคนสวยใช่ไหม แมวสวยใช่ไหมคะ อืม อ่าลุก